สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานบวก พลังงานออร่าให้กับทุกคนแล้วก็ข้อคิดดีๆให้ทุกคนเอากลับไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นั่นเองนะคะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่า แต่ถ้าใครผ่านเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ติดตามนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่อยติดตาม แต่ถ้าอยากให้แบบว่าได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครก็กดติดตามไว้นะคะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายปะปนกันไปเนาะทุกคนเนาะนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแม่หมอนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนอย่างจริงใจอันบริสุทธิ์นี้ให้เลยนะคะ มาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราจะส่งทุกคนนะคะ เข้านอนด้วยนะคะคำบอกกล่าวจากเทวดานะคะ ที่เทวดาอยากบอกกล่าวอะไรกับคุณ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเทวดาประจำตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษ เทวดาประจำทุกคนมีเทวดาประจำตัวนะคะ พ่อแม่ที่แบบว่าเสียไปแล้วอาจจะคุ้มครองคุณอยู่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ เขาจะคุ้มครองเขาเป็นคนที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เทวดาประจำตัวคุณนะคะ เพราะบารมีเขาสูงมากนะคะ จะแบบอิ่มบุญมากแล้วก็ตัวใหญ่มาก พลังงานสูงมากนะคะ เขาอยากจะมาบอกกล่าวอะไรกับคุณ ให้คุณได้รับทราบ อย่าลืมนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ นะคะ เทวดาประจำตัวคุณท่านอยากมาบอกกล่าวอะไรกับคุณ ให้คุณได้รับรู้ภายใน สามสี่ วันนี้นะคะ ภายใน สามสี่ วันนี้ท่านอยากมาบอกอะไรกับคุณนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ ที่ประจำตัวของทุกคนเข้ามาช่วยกันเปิดแรนดอมนี้นะคะ ให้แรนดอมนี้ออกมาดีๆนะคะ ท่านจะมามาให้โชคคุณหรือเปล่านะคะ ท่านจะมาให้โชคคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเปิดไพ่เนี่ยทุกคน เราเห็นว่าเลขแบบโชคลาภมาบ่อยมากเลยอะ ความมั่งคั่งมาบ่อยมาก ต้อง แล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะที่บอกว่าถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรเงี้ย เยอะมาก แสดงว่านะคะ บุญกุศลหนุนนำ ขออนุญาตค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ วิ สิบเหรียญ เนี่ย ทุกคน ทุกคน ถ้าเราคิดเยอะไปเราขอโทษนะ ทุกคนไปฟังตอนเช้าของวันพฤหัสก็ได้นะคะ เออเราเกรงใจอ่ะนะคะ ถ้าเรากรี๊ดเยอะเกินไปอย่าว่านะนะคะอ่ะแปดเหรียญนี่คือการทำงานของคุณนะคะ ยิ่งคุณทำงานเยอะนะคะ คุณยิ่งจะได้เงินเยอะ คุณเห็นชมพู่อารยาไหมคะ เขารวยมาก เขาก็ทำงานมาก ทำงานมาก ยิ่งทำงานเยอะ ยิ่งมีเงินเยอะ อันนี้สิบเหรียญไพ่ของเศรษฐีเลย โอ้โห ไพ่เปิดออกมาตัวตัวตนของคุณ นี่ก็เก้าเหรียญ นะคะทุกคนนะคะ มาค่ะนะคะ เมื่อเมื่อกี้นี่นะคะทุกคนเอาไว้โชว์ก่อนนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ เอาทุกไว้โชว์เป็นที่ระดับบารมีถ่ายแคปไว้นะคะ ทุกคน สิบเหรียญแล้วก็แปดเหรียญนี่คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เรามาสับไพ่ต่อนะคะอุ๊ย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 นะคะ เรามาสับไพ่กันโอ๊ยนะคะ มาจ้านะคะไพ่จะออกมาอย่างไรเนาะนะคะไพ่จะออกมาอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาดีๆ เทวดาจ๋านะคะ ของคนที่เข้ามาดูนะคะ ท่านอยากบอกกล่าวอะไรกับนะคะ ตัวตนของคนทุกทุกคนที่เป็นเจ้าของแรนดอมนะคะ ที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะนะคะ การเงิน ทุกคน การเงินจ้า เงินมาเลยจ้า เงินมาตั้งแต่ครั้งแรกสิบเหรียญแล้วก็แปดเหรียญ ความยิ่งทำงานยิ่งมีเงินเยอะ มีเงินจนแบบ จนแบบสบายอะ ทุกคนเขาว่ามีเงินจนสบายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอย่างเงี้ย เหมือนแบบคนรวยๆ คุณอย่าคิดว่า อุ๊ย เราไม่แบบไม่ได้ทำงาน บางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะนะคะ เราเห็นหลายคนแล้วที่แบบเออ มีเงินแบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยอะทุกคนนะคะ คุณเองก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีคนมีเงินนะคะ สังคมก็จะยอมรับเรานะคะ มาจ้านะคะ นี่คือเจ็ดเหรียญ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คุณดูดิเกิดมาแบบบนเหมือนคุณเกิดมาแบบบนช้อนเงินช้อนทองอะค่ะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ย ความสุข บางคนจะได้น้องนะคะ บางคนจะมีน้อง เก้าถ้วยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมีบริวาร มีทุกสิ่ง มีทุกอย่าง เก้าถ้วยคือทุกอย่างพร้อม พร้อมสแตนบาย พร้อมมีน้องเลย อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนจ๋า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนะคะ พร้อมมีน้องเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนมีครอบครัวนะ แต่ถ้าคนไม่มีครอบครัวคุณก็จะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเอง บางคนมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เป็นความสุขเขาเรียก เรียกว่าดวงเปิดนั่นเองนะคะ ดวงเป็นนะคะ ดวงเป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ Hermit นะคะ ตอนนี้บางท่านนะคะ ฮีลใจตัวเองอยู่ บางคนไม่คิดจะสนใจใครหรอก แบบว่าอยู่กับตัวเองเป็นแล้วมีความสุข รวยสวย หล่อรวย perfect อยากแบบว่ามีสาวสวยแบบไหนก็ เดี๋ยวนี้เขามีการแบบอะไรเยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรวยนะคะ คุณก็ไม่อยากมีใครหรอกทุกคนจริงๆนะคะ มาจ้านะคะ Hermit นะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะ วิ สามเหรียญ คุณจะ ตอนนี้คุณกำลังเจรจากับ นะคะ เทวดาประจำตัวคุณหรือร่างทองของคุณที่เป็นโลกขนาน คุณกำลังจะก้าวไปหาเขานั่นเอง คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ นี่คือเขารอคุณอยู่ แล้วบางคนดีลงานคุณก็จะชนะ การต่อรองงานต่างๆนะคะ กับโลกคู่ขนาน หรือตอนนี้เราเชื่อว่าตอนนี้เจ้าของแรนดอมเนี้ยมีแต่ความสุขความสุขนะคะ ถ้าใครมีทุกข์อยู่นะคะ พูดคำนี้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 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 มันก็จะหาทางออกได้เองนะคะ จริงไหมคะ ใครที่พูดที่ ที่ ที่แม่หมอบอกแล้ว มันผ่านไปแล้วเช้าวันใหม่คุณก็จะเป็นคนที่ ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ นะคะ ทุกคน จบเลยไหม จบเลยไหมทุกคน มัน <laughs> จบเลยไหมคะ คุณบางคนนะคะ คุณจะได้ดีลกับคนที่ มีบารมีสูงนะคะ บางคนนะคะ คุณจะได้ต่อรองเทวดาบอกว่า เทวดาของคุณกำลังมาบอกว่าคุณอาจจะบางคนนะคะ ไปสมัครงานแล้วผ่านโปรแล้วกำลังต่อรองเรื่องเรื่องเงินเดือน บางคนต่อรองกับโปรเจกต์กับคนที่มีเงินเยอะกว่าคุณนั่นเอง เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ซึ่งนะคะ ถามว่าคุณชนะไหม คุณชนะค่ะ เพราะว่าผู้ชายใจดีคนนี้นะคะ หรือว่ามหาจักรพรรดิคนนี้เขาเป็นคนใจดี อาจจะร่างสูงใหญ่นิดนึง แต่ว่าเขาใจดีเขาให้คุณทุกได้ทุกอย่างนะคะ อุ๊ย ทุกคนนี่คือสิ่งที่เทวดา ถ้าคุณอยากมีนะคะ เงินเก็บเยอะๆให้คุณนะคะ ต่อรองกับเขานะคะ บางทีคุณอาจจะได้ดีลงาน บางคนนะคะ คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เพราะขึ้นจักรพรรดิเป็นตัวตนของคุณขนาดนี้นะคะ คุณมี ช่วงแรกพอคุณเป็นลูกน้องคนแล้ว คุณจะมาทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพอิสระคุณก็เป็นได้นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ทุกคน จบเลยไหม ทุกคนจบเถอะ <laughs> เทวดาของคุณท่านรักคุณมาก นี่คือสิ่งที่เทวดาของคุณประจำตัวคุณมาบอกนะคะว่า คุณจะมีโอกาสมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ โชคฟุกฟุก นี่คือหนึ่งเหรียญแสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นแล้ว นี่คือชีวิตใหม่โอกาสใหม่นะคะ ของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะทุกคน สิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สามวัน สี่ วันนี้แหละค่ะ ตั้งแต่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ สิ่งใหม่ๆ อุ๊ย กำลังจะเกิดขึ้นทุกคน คุณจะมีโชค แล้วคุณจะมีเงินเก็บอะทุกคน ทำไมไพ่ดีแบบนี้ ดีมากๆ ถึงมากที่สุด งานใหม่ๆนะคะ งานใหม่คุณจะได้จับโปรเจกต์ใหม่นะคะ จับงานใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย จะมีคนมามอบโอกาสให้กับคุณนั่นเองนะคะ จะเป็นผู้ชายที่สูงศักดิ์ สูงศักดิ์ก็คือมีบารมีนั่นเองทุกคน คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย คุณมีบารมีแล้ว แต่อย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ คนเบ้งเขาบอก แบบคนเบ้งเนี่ย เขา เขาคิดว่าเขามีบารมีแล้ว แต่นะคะ เหมือน อ่า แต่เล่าปี่ก็จะมีบารมีกว่า เห็นไหมคะ เล่าปี่เป็นมหาจักรพรรดิ เป็นจักรพรรดิอะ เป็นฮ่องเต้อะนะคะ นะคะ ถึง ถึง ถึงขนเบ้งจะเก่งขนาดไหน เขาก็ไม่ได้เป็นฮ่องเต้ เห็นไหมนะคะ บารมีมันต่างกันอะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นงานใหม่ๆ ความสุขนะคะ เทวดาประจำตัวคุณบอกว่า นับจากนี้นะลูกเอ๋ย เราคิดว่าบุญบารมีของคุณเยอะมาก คนที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย แสดงว่า เดี๋ยวให้จบก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ทุกคน ทุกคน The World The World ความสุข ทุกคน ทุกคน ถ้าใครรับเสียงกรี๊ดแม่หมอไม่ได้ ทุกคนให้กดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เราค่อยไปดูตอนเช้านะทุกคนนะ The World ทุกคนคุณจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางใกล้ไกลคุณก็จะมีแต่ลาภ คุณมีแต่ลาภลอย มีแต่โชคลาภ เดินไปเถอะค่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเล อยู่ที่บ้านเราก็ข้ามน้ำข้ามทะเลได้นะคะ ข้ามแม่น้ำก็หมายถึงว่าข้ามน้ำข้ามทะเลเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่คือ The World ความสุขค่ะ คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้รู้จักหลายคน คุณจะได้รู้จักมักหน้าหลายตา ได้เจอโลกโซเชียล ได้เจอทุกสิ่งทุกอย่าง งานใหม่คือ The World นะคะ งานใหม่เลย คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่เทวดาท่านมาบอกคุณนะคะ จงดะ จงดะ จงเดินนะคะ ออกไปนะคะ หาจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการนะคะ คุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต คุณก็ต้องลงมือทำ แล้วเดินไปข้างหน้า นี่คือ The World The World นะคะ แล้วก็นะคะ อัศวินถือไม้เท้า การออกเดินทางไปข้างหน้าไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการ เงินคุณก็จะได้รับ งานใหม่ก็เป็นงานใหม่ที่คุณไม่เคยจับมาก่อนนะคะ โอกาสใหม่ๆที่มันเป็นโอกาสที่ท้าทาย และนี่คือนะคะ เมื่อถึงเวลา timing สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ Judgment Oh my god โอ้ย ใครวาสนาดีขนาดนี้เนี่ย ทุกคน ใครวาสนาดีมาก Judgment ไม่ว่าคุณขอสิ่งไหนตอนนี้ มันคือช่วงเวลา timing ของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอวิบากกรรม ถ้าใครเป็นเจ้าของ random นี้ที่แท้จริงนะ โห คุณแบบ ไม่มีทุกข์ ไม่มีโศก ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอะไร มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าทุกคน โอ้โห ทุกคน โห เราอึ้งมากเลยอะ สุด ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะ เราอึ้งมาก เป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะคะ ดีแล้วค่ะ แสดงว่าคุณคนนี้นะคะ เจ้าของแรนดอมนี้จะเป็นปลดล็อกได้ทุกอย่าง เทวดาของคุณเข้ามาช่วยเข้ามา support ทุกๆเรื่อง ปัดสิ่งเลวร้ายออกหมดแล้วนะคะ ปัดสิ่งเลวร้ายออกหมดแล้ว เหลือแต่สิ่งดีงาม โชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้ แล้วจะมีเงินเก็บ มีความสุข มีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ได้ทำการค้าขายกับชาวต่างชาติ ได้มีการต่อรองกับคนต่างชาติ คุณได้เจอคนต่างชาติแน่นอน แล้วเป็นคนต่างชาติคนนี้จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ แล้วเขาจะมาช่วย support คุณทุกเรื่องราวนะคะ แม่หมอ เอ่อ เอ่อ เราไม่ได้ออกไปไหนแล้วเราจะเจอคนต่างชาติได้ไง บางคน บางคนเล่นแอปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ อาจจะได้เจอก็ได้นะคะ ไม่ ไม่แน่ไม่นอนนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อดูไพ่ด้านหลังนะคะ สองดาบความลังเลนะคะ ตัว ตัวตนของคุณคือความลังเลความไม่แน่ใจนี่แหละค่ะ นี่คือตัวคุณนะ ตัวตนของคุณนะ คือความลังเล นะคะ มันจะใช่หรอ มันจะใช่หรอแม่หมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเอ๊ะอยู่ในใจ มันถึงออกมาเป็นสองดาบอย่างนี้ไงคะ ก็คือคุณไม่เชื่อในในสิ่งที่ไพ่ทำนาย ไม่มีเอ๊ะนะคะ ไม่มีอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เชื่อมั่นใจแล้วก็น้อมรับแบบจริงใจเลยทุกคนนะคะ นี่คือเทวดาท่านสรรสร้างมาให้คุณแล้วนะคะ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ราชินีถือดาบ เพราะคุณเป็นคนเก่งไงนะคะ คุณเป็นคนสุขุม คุณเป็นคนเยือกเย็น คุณเป็นคนที่นะคะ ลาจากนี้นะคะ จากความลังเล คุณจะตัดสินใจได้ เราขอวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างบอกว่าให้เรานะคะ ความลังเล คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ จากความลังเล ความที่แบบคล้ายๆเป็นคนธาตุลมอะค่ะ แบบเดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวก็ เอ้ย ว่าจะทำ แต่ก็เลิก อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนเหมือนชาวธาตุลมอะค่ะ ต่อไปนี้คุณจะหนักแน่นขึ้นนะคะ คุณจะเยือกเย็นมากขึ้น นั่นเองนะคะ เทวดาประจำตัวคุณเข้ามาบอกนะคะ มีการบอกกล่าวมากระซิบข้างหูเราด้วยนะคะ แต่ แต่ไม่ได้แบบว่ากระซิบแบบเป็นเสียงนะทุกคน แต่เราสัมผัสได้ เราไม่ได้มีญาณวิเศษอะไรหรอกนะคะ เราไม่ได้มีญาณอะไรเลย เป็นคนธรรมดานะคะ วินะคะ คุณได้เดินออก เขาได้ปลดแล้วแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรก็ยังปลดปล่อยยอมปลดปล่อยคุณเลย ปลดปล่อยให้คุณได้เดินออกไปหานะคะ ปลดปล่อยให้คุณได้เดินออกจากนะคะ ความทุกข์ระทม แปดถ้วยนี้คือเห็นไหมคะ คุณอยู่ในเขาวงกต คุณอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ป่าหิมพานต์นะคะ คุณอยู่ในที่แบบว่า เคยได้ยินเมืองลับแลไหมคะนะคะ เหมือนคุณอยู่ในเมืองลับแล ตอนนี้นะคะ เมืองลับแลเขาบางบทหรืออะไรก็ตาม ได้ปลดปล่อยคุณได้ออกมาสู่นะคะ ความเป็นจริง ไม่มีวิบากกรรมอีกแล้ว เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ ใช่หรือไม่นะคะ ที่เราพูดไปเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราคิดว่าแบบนั้นนะคะ ทุกคน เพราะเซนส์เราบอกนะคะว่านะคะ คุณกำลังได้เดินออกมาจากนะคะ สิ่งที่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ ตอนนี้ใช่หรือไม่นะคะ เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยตอบนะคะ อุ๊ย ทุกคน จริงๆด้วย นี่คือแปดถ้วยเขาได้ปลดปล่อยให้คุณได้อิสรภาพ จากที่เขากักขังหน่วงเหนี่ยวคุณไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้คุณได้รับอิสรภาพคือสิบถ้วย ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน เพราะว่านี่คือไพ่โชคลาภแล้วคุณจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น The World The Emperor นะคะ แล้วไงต่อคะ โอ้โห ทุกคนคุณดวงดีมาก สุดอ่ะ อุ๊ย และราชินีถือเหรียญงานใหม่ของคุณสิ่งใหม่ๆ เรียกมาดามจ้ะคุณต่อไปนี้เรียกคุณว่ามาดาม ทุกคนเรียกคุณว่ามาดามได้แล้วเรียกคุณว่ามาดาม ทุกคน <laughs> นี่คือราชินีถือเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยถ้าเป็นผู้หญิงให้เรียกว่ามาดามนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่าโอป้าเรียกว่า daddy ก็ได้ค่ะโอ้ ทุกคน คือรวยมากอ่ะทุกคนทุกคน แต่นี่ยังไม่ออก The Lover นะถ้าออก The Lover นี่แบบโอ้โหจบเลยนะทุกคนนะคะสิ่งที่เทวดาท่านมาบอกกล่าวคุณนะคะคือ นับจากนี้นะคะสิ่งที่หม่นหมองสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่าอุปสรรคต่างๆนานาเขาได้ปลดล็อกคุณเห็นวิเราชอบไพ่ใบนี้มากตั้งแต่เปิดมานะคะไพ่ใบนี้นานๆออกทีแล้วก็เราไม่ได้แปลงความหมายไพ่ใบนี้เลยแต่มีวันนี้เราแปลงแบบชัดเจนว่าตอนนี้เหมือนคุณโดนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถอะไร <laughs> อ่ะแล้วตอนนี้เถาวัลย์อันเนี้ยได้คลายออกไปแล้วแล้วเป็นเส้นทางให้คุณได้เจอโชคลาภเห็นไหมคะหุยมหัศจรรย์มากเลย คุณเดินไปเจอโชคลาภอ่ะทุกคนคุณดูนะนี่คือตัวตนของคุณแล้วคุณเดินไปเจอลาภลอยโชคลาภที่พุ่งทะยานมาให้คุณได้จับและคุณจะมีเงินเก็บแล้วถ้าแบบนี้มองอีกข้างหนึ่งก็คือคุณไปเจอเลยเจอแบบแจ็คพอตมีคนเอาแจ็คพอตมาให้คุณต่อหน้าเลยอ่ะนี่คือแจ็คพอตมีคนเอา โชคลาภมาให้คุณต่อหน้าคุณเลยอ่ะ เนี่ยนะคะนี่คือแสงสว่างคุณได้เจอแสงสว่างแล้วเห็นไหมคะเหมือนได้คุณได้เจอแสงสว่างจากที่มืดมิดมืดมนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อถึงเวลานะคะช่วงจังหวะนี่แหละเขาเรียกว่าช่วงจังหวะชีวิตค่ะช่วงจังหวะชีวิตจริงๆทุกคนโอ้วาสนาดีแท้เนาะ อ๋อสบะซัมบะซัมบายดี อ่าชาวลาวเด้อจ้า พูดพูดถูกไหมคะนะคะ อุ๊ยนะคะแล้วนะคะอันนี้คือนะคะอันนี้คืออะไรขออ่านก่อน High Priestess นะคะ High Priestess ก็คือราชินีพระจันทร์ตอนนี้บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เลยนะคะบางคนนะคะเพราะว่า The Hermit แล้วก็ The High Priestess คุณสามารถเยียวยาคนอื่นรายได้ของคุณอาจจะมาจากการเยียวยาคนอื่นก็ได้หรือบางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอดูดวงก็ได้หรือบางคนที่เข้ามาดู นะคะแรนดอมเราอาจจะเป็น ด็อกเตอร์ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้คุณฮีลใจตัวเองได้แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณจะแบบ โอ้ my god นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ นี่ The High Priestess ก็คือตอนนี้คุณมีจิตใจพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง คุณฮีลใจไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ตอนนี้คุณตระหนัก คุณตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว และนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ เทวดาเลยนะคะ มาบอกกล่าวคุณว่านับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ ชีวิตของคุณ อุ๊ย ทุกคน ทุกคนแป๊บนึงนะ ทุกคนเห็นไพ่แรกนี้ไหมที่เขาบอกว่า เอ่อ เทวดาอยากมาบอกกล่าวคุณว่าอะไร และนี่เป็นไพ่ ที่เทวดามาบอกกล่าวว่า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ หุยทุกคน เราไม่ได้เอาอันนี้มาโชว์นะ นะคะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราเปิดมาเนี้ย มันคือเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น นะคะ อาจจะเกิดขึ้นมากขึ้นน้อยก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของคุณนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความโชคดี งานใหม่เงิน เงินที่จะ เงินก้อนนี้เราคิดว่าเงินก้อนนี้มันสามารถทำให้คุณเป็นก้อนทุนได้เลย และอนาคตคุณสินค้าของคุณอะไรของคุณ คุณจะได้ดังทั่วโลกอ่ะ เพราะมันขึ้น The World หรือบางคนจะได้โคกับหลายๆคนนะคะ เนี่ยทั่วโลกจักรวาลนะคะ นี่คือพลังงานดึงดูดจากจักรวาล คุณสามารถ manifest ได้เลย หรือว่าได้โคกับจักรวาลต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกคน หุยทุกคน หุย โอ้ my god ทุกคน ทุกคนเห็นคำว่า judgment ไหมคะ พอ judgment แล้วก็ออกมานะคะ The Hierophant ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ นี่คือตรงกับ Hierophant นะคะ นี่ท่านให้คุณแล้วนะคะ เทวดาของคุณมาบอกกล่าว นี่คืออะไรคุณรู้ไหม เหมือนชีวิตคุณอะนะคะ หก หกดาบ ชีวิตของคุณจะต้องเรียนรู้นะคะ หกดาบของคุณนะคะ นี่คือการพัฒนาตัวเอง เมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ออกมานะคะ เมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าลืมพัฒนาตัวเอง เขาได้ปล่อยคุณแล้วนะคะ เห็นไหม เขาปล่อยคุณ และนี่คือการพัฒนาเหมือนคุณเกิดและ ตายแล้วเกิดใหม่อะ นี่ดอกไม้ไม้ใหม่ๆนะคะ ส่งให้คุณ คุณอย่าลืมพัฒนาเขาได้ปลดปล่อยคุณแล้วนะคะ เหมือนได้ชีให้ชีวิตใหม่แสงสว่างใหม่กับคุณ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ คุณดูดี แม้คุณจะลอยนะคะ แม้คุณจะลอยมีเรือ เรือที่แบบว่ามีท่ามกลางอะไรก็ตามนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณจะมีแต่ความสุข เรียนรู้ไปเหอะ โอ้โห ดอกบัวเห็นไหมคะ แสงไฟนะคะ จงเรียนรู้นะคะ หุยทุกคนนะคะ นี่คือไพ่จบ ออกมาดีมากเลยอะ ทุกคนมีไพ่ร้ายไหม ไม่มีไพ่ร้ายสักใบเลยอะ อ๋อ มี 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 มีค่ะ แต่ว่ามันปิดจบไปแล้ว ความลังเล ความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณได้อะไรมา คุณจะมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณอย่าลืมกดติดตามแม่หมอนะคะ เผื่อว่ามันจะเป็นดวงของคุณอีกนะคะ อันนี้เรามาบอกนะคะ ความลังเลมันจบไปแล้ว เพราะว่าเราเอาราชินีถือดาบปิด แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างมานะคะ อย่าลืมพัฒนาตัวเองให้ก้าวกระโดดนะคะ นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เซฟหน้าจอไว้เลยค่ะทุกคน จบ จบแบบสวยๆ จบแบบ ทุกสิ่งทุกอย่าง perfect ถ้าใครอยากมีน้องจะมีน้องนะคะ จะมีน้อง มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครอยากมีแฟนก็จะได้แฟน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แต่ว่าจะคบกันไปก่อนนะคะ จะคบกันไปก่อน เป็นชาวต่างแดนหรืออะไรก็ได้ แต่ที่แน่ๆชีวิตของคุณมีความสุขมาก ไม่มีไพ่ร้ายแม้แต่ใบเดียว ไพ่ร้ายถ้าสองดาบไม่ใช่ค่ะ คือความลังเลเท่านั้น และราชินีถือดาบออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น perfect ไม่มีไพ่ร้ายเลย โอเคค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคลาภ ได้เป็นคนใหม่ มีชีวิตสุขสบาย เป็น The World เป็น The Em เป็น The Emperor นะคะ เป็นราชินีถือเหรียญ มีความสุขตลอดอายุไขเลยนะคะ เพราะว่านี่ไพ่เทวดาท่านออกมาบอกกล่าวนะคะ ให้คุณได้จดแจ้งและก็จดจำ และก็แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ และอย่าทำอะไรที่ไม่ควรทำ เพราะสิ่งดีงามนี้กว่าคุณจะได้มา คุณก็ต้องทำความดีสะสมบารมี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาความดีเหมือนที่เทวดาของคุณมาบอกกล่าว และให้มอบให้คุณรางวัลชิ้นใหญ่งานเงิน โอ้โห งานเงิน เงินใหญ่มาก ใหญ่มากหนึ่งเหรียญ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ ใหญ่แล้วก็ The Emperor นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมควรที่จะเป็นของคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันคือช่วงจังหวะชีวิต นับจากนี้ขอให้คุณรักษาตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ